กลับมาอีกครั้งกับ teamfight Tactics นะฮะอ่ะในคลิปนี้ฮะเป็น patch ปัจจุบันนะครับมีการปรับ balance มาแล้ว และตัวที่เราหยิบอ้าว <laughs> ผมไม่หยิบซ้ำกับตัวไงวะนึกว่าได้มาแล้วฮะหยิบมาแบบมั่นใจไม่ดูจอ <laughs> ตอนนี้ฮะได้มาเป็นลิซานด้ากับไอเทมธนูนะฮะไม่มีถอดไอเทมและธนูกับลิซานด้าผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่อยากจะขายทิ้งเหลือเกินนะฮะเอาธนูไปทำอย่างอื่นดีกว่า อ่ะตัวออกมาในรอบนี้ครับคาลิสตาสองตัวเลยนะฮะลีโอน่ามาตัวเดียวผมหยิบเป็นคาลิสตาดีกว่ายังพอได้ใช้ธนูนะครับและตัวแท้งของเราลีโอน่าแล้วกันพอจะไปบรรเทาคู่กับเอท็อกอะไรอย่างนี้ได้นะฮะเป็นผสานกองทหาร โอ้โหดูนู่สองตัวเลยนะฮะวันนี้เกลียดชังดีไหมเนี่ยน่าไปดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเกลียดชังในปัจจุบันนี้ถูก buff ขึ้นมานะครับทำให้โหดขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งในเรื่องของ เอช พี กับ damage นะฮะ ก็ทำให้ Sion ครับอาจจะโหดขึ้นมากว่าเดิมนิดหนึ่งฮะและไอเทมในรอบนี้ครับก็เป็นเสื้อเกราะนะครับโอเคเดี๋ยวไว้ผสานเกลียดชังมานะครับจะทำไอเทมให้นูนูเลยเพราะว่าไอเทมนั้นจะส่งผลให้กับ Sion ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอเกลียดชังอีกสักตัวหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะได้ไปไม่ได้ไป ผมก็ดึงบรรเทามาสำรองไว้นะครับเพราะว่าลีโอน่ามาแล้วฮะอาจจะหยิบเอทรอกมาด้วยก็เป็นผสานบรรเทาคู่กับกองทหารได้เหมือนกันฮะรอบนี้เจอกับเอทรอกครับส่งดาวแล้วด้วยฮะดูเหมือนว่าจะไม่มีหวังแล้วมั้งนะฮะแล้วก็มีแอสซินอยู่ขั้นหนึ่งรอบนี้แพ้ไป ไอเทมรอบนี้ครับมาเป็นน้ำตากันแล้วกันนะฮะและคาลิสตาครับขึ้นเป็นสองดาวฮะน่าไปกองทหารดีเหมือนกันแต่ก็ไม่มีตัวมาเท่าไหร่นะฮะกองทหารยังไม่เปิดลีโอน่าก็ใช้แท้งไปก่อน โซลกานี่ก็มาเยอะนะฮะไปทางฟื้นฟูก็ได้แต่วันนี้นี่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะฮะอยากเล่นไปทางเกียรติชังเพราะว่าเพิ่งจะปรับ patch เข้ามานะครับปรับ balance มาให้โหดขึ้นจะลองดูสักหน่อยฮะ patch เก่าก็ไม่ได้ทำเป็นคลิปสักทีมาลองดูใน patch นี้ฮะจะได้เกลียดชังหรือไม่ครับรอบนี้ฮะเจอกับเอทรอกนะครับก็มีคนใช้เยอะเหมือนกันเหมือนว่าจะไม่มีแววได้ไปเท่าไหร่นะฮะสำหรับกองทหารฮะรอบนี้แพ้ไป วัลลาดครับขึ้นเป็นสองดาวนะฮะว่าจะไม่ไปฟื้นฟูผมว่าไม่ทำดีกว่าเราอาจจะสำรองไปทางบรรเทานะฮะแล้วก็ทำเป็นกองทหารซึ่งคิดคิดไว้นะฮะก็บรรเทามันจะมีตัวเวลคอตใช่ไหมมาเสริมเวทคู่กับแบรนด์ได้ ซึ่งก็อาจจะทำให้ทำบรรเทาได้ขั้นหนึ่งนะฮะกองทหารก็อาจจะขั้นหนึ่งถ้าเอทรอกมาหรือเคลมานะฮะไกลเลยอยากไปแนวๆนี้ฮะและในรอบนี้ก็เจอกับรุ่งอรุณนะครับฝั่งเขาก็ใช้เป็นคาลิสตานะสองดาวจะเจอสามดาวไหมเนี่ย เข้าสู่รอบเลือกไอเทมนะครับมีเป็นนูนูฮะผมอยากจะหยิบมาให้เป็นสองดาวนะครับนูนูหาย โอ้โหหายอย่างรวดเร็วเอาอะไรดีวะบ้านมีน้ำตาอยู่แล้วฮะเดี๋ยวเอาเป็นหมัดก็แล้วกันนะครับเอามาเป็นถุงมือนะฮะทำเป็น Hand of Justice ก็ได้นะ fail เลยฮะจริงๆคิดว่านูนูนี่จะขึ้นสองดาวเลยนะฮะแล้วก็ทำไอเทมให้เลยแต่พลาดเลยนะฮะอ่ะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเอายาสุโอะลงไปก่อนยาสุโอะได้เป็นกองทหารด้วยแล้วก็มีเป็นวัลลาดตอนแรกไม่ได้ทำนะฮะไม่งั้นก็ไปทางรัตติการกองทหารคู่กับเกลียดชังก็ได้นะฮะ แต่ก็พลาดไปแล้วครับคือไม่ได้คิดถึงยาสุโอะเลยคิดไปแต่เอทรอกนะฮะก็เลยไม่ได้ทำวัลลาดนะครับอ่ะไม่เป็นไรอาจจะเริ่มทำใหม่หรือว่าตามแผนเดิมก็ได้ครับโดย damage หลักของเราฮะผมว่าผมจะไปหวังที่เวลคอตนะฮะทำผสานเสริมเวทคู่กับแลนแล้วเดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าจะไปยังไงต่อ ลีโอน่ามาจังจัง <laughs> เอทรอกไม่มาสักตัวนะฮะวาลัสก็มาแต่วาลัสไม่ใช่กองทหารเป็นพลยิงพลยิงของเกลียดชังก็ไม่มี คาลิสตานี่ก็อยากทำสามดาวนะครับแต่ก็มีคนเล่นนะวันนี้ก็ยากหน่อยนะครับรอบนี้เจอกับรัตติการนะฮะซึ่งถ้าจะเล่นรัตติการวันนี้ฮะก็จะซ้ำกับทีมนี้นะรอบนี้เราก็เหมือนว่าจะไม่ไหวนะฮะ damage ยังไม่ถึงเท่าไหร่ไอเทมยังไม่ได้ใส่ให้ คาลิสตาครับมาสองดาวสองตัวเลยฮะต้องสามดาวแล้วแบบนี้นะฮะลีโอน่านี่ก็มาอีกตัวนึงฮะลีโอน่านี่ไม่รู้ว่าจะไปคู่กับอะไรนะฮะแต่ก็มาแบบนี้ทำทำไปก่อนซึ่งอาจจะทำเป็นภาษาอัศวินก็ได้นะเพิ่มเกราะให้กับทั้งทีมนะครับ อ่ะมาไอเทมชิ้นแรกครับเป็นคาถานะฮะชิ้นที่สองเป็นตัวแล้วมาเลยครับแบรนด์ผสานเกลียดชังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยังไม่ใส่ฮะไปทางกองฐานไปก่อนนะครับเลเวลห้าค่อยว่ากันครับตอนนี้เดี๋ยวมาลองสุ่มหาคาลิสตากันสักหน่อยขาดอีกสามตัวจะสามดาวฮะแล้วก็อยากจะไปทางกองทหารครับให้กับคาลิสตาฮะตีได้รวดเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ได้เอท็อกมาอีกตัวหนึ่งอัศวินนี่ว่าจะไม่ทำนะครับเดี๋ยวเอท็อกสองดาวไปแทนลิวน่าเลยนะฮะ ว่าจะไม่ทำลีโอน่าลีโอน่าตอนที่สองดาวสองตัวแล้วครับ <laughs> เอทรอกผมมาแค่ตัวเดียวฮะยังไม่สองดาวเลยรอบนี้ก็เจอกับรัตติการนะฮะขอสุ่มยาวๆเพราะเดี๋ยวในรอบต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเวลห้าเลยตัวหนึ่งบาทมันจะ drop ลงลีโอน่าตอนนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งนะฮะใกล้จะสามดาวแล้วเหมือนกันซึ่งตัวที่น่าจะพอขายได้ตอนนี้ก็วัลลาดนะฮะวัลลาดคือรัตติการอาจจะไม่ทำแล้วรัตติการเดี๋ยวดึงตัวหนึ่งบาทตัวอื่นครับมาดองๆไว้ฮะเพื่อหาตัวหนึ่งบาทที่เราจะใช้ไม่มีเวอร์วิกมา สองดาวแล้วถ้าเอามาและก็เป็นลิวน่าครับมาอีกตัวนึงครับเอทรอกก็จะขึ้นสองดาวนะฮะอยากได้เอทรอกล็อกไว้ก่อน โอเคครับ เคลียร์ที่ไปได้อีกสองช่องฮะ แล้วก็เดี๋ยวลงได้อีกตัวหนึ่งครับ รอบนี้ฮะ ไอเทมออกมาเป็นเข็มขัดก็มี ผ้าคลุมก็มี เดี๋ยวเอาเป็นผ้าคลุมดีกว่า ผ้าคลุมยังไม่มีนะฮะ ไอท็อกดึงมา และตัวที่สามลงไปเป็นผสานเกลียดชังนะครับ นูนูตอนนี้สองดาวแล้ว เดี๋ยวเราจะทำไอเทมให้กับนูนูเลยนะฮะ ทำเป็นกากอยนะฮะ Stone Plate ก็ทำให้ต้านเวทต้านกายภาพได้นะฮะ ถ้ามีศัตรูอยู่รอบๆตัวเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวทำไอเทมให้กับผสานเกลียดชังเลย เพราะว่า Sion มาฮะจะได้มีไอเทมด้วยนะครับ ซึ่งผมใส่ไอเทมให้กับคาริซ่าไปเป็นไอเทมที่เน้นตีเร็วนะฮะ ยิ่งอยู่นานยิ่งตีเร็ว ถ้า Sion มาอยู่นานๆ Sion ก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มหากันต่อไหม หาคาริสตาอีกสามตัวเหมือนว่าจะไม่มี ไม่มีฮะ คาริสตามีนูนูแต่มองไม่เห็น <laughs> แล้วก็เป็นลีโอน่าครับขึ้นเป็นสามดาวแล้วฮะ แบรนด์ก็สองดาวนะฮะ รอบนี้ก็เจอกับกองฐานครับ มีเป็นผสานนักสู้กับรุ่งอรุณ ฝั่งเขาก็ใช้เป็นคาริสตาเหมือนกันนะฮะ ก็เลยสุ่มหาเจอยากหน่อย ซึ่งผมว่าผมจะไม่สุ่มแล้วผมถอดใจแล้วฮะ คือเงินมันหมดจนไม่มีเก็บแล้วฮะ ตอนนี้ก็มาแล้วฮะ Sion เรียบร้อยครับ ชนะไป ดอกเบี้ยตอนนี้เหลือแค่บาทเดียวนะ เพราะว่าเก็บเงินได้แค่สิบบาทก็ อืม โอเค ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะส่วนไอเทมอีกชิ้นหนึ่งฮะ อยากจะทำให้แบรนด์นะครับ Sion นี้จะได้มีไอเทมสามชิ้นนะฮะ Sion นี้จะหยิบไอเทมจากตัวที่อยู่ใกล้หลุมศพตัวเองมากที่สุดฮะ ซึ่งคิดคิดอยู่ว่าจะเอาถุงมือจากยาสุโอะมาดีไหม แต่ยาสุโอะเมื่อกี้ก็ damage ดีอยู่นะฮะ อาจจะใช้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอท็อกขึ้นเป็นสองดาวครับ ผมจะเอาเอท็อกไปแทนยาสุโอะนะฮะ รอบนี้ก็เจอกับ assassin นะฮะ มีเป็นอัศวินด้วยกับคาริสตาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่แปลกใจฮะ สุ่มหาไม่เจอใช้กันหลายทีมเหลือเกิน ก็ไม่สุ่มแล้วแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปหาตัวอื่นดีกว่านะ มาเข้าสู่รอบเลือกไอเทมนะครับ ตอนนี้ได้เลือกเป็นคู่ที่สองนะฮะ ไอเทมที่เราต้องการว่าเดี๋ยวผมจะเอาให้แบรนด์นะครับ ก็เป็นน้ำตาก็ได้ เป็นคาถาก็ได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนเอาครับ แต่เดี๋ยวไปเอานี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่นี่ตาหลิวนี่ เป็นตาหลิวแบบเงานะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันสามารถเอาไปทำเป็นผสานเกลียดชังได้ แต่ไปคู่กับอะไรเดี๋ยวดูกันอีกทีครับผมจำไม่ได้ โอเคครับ กลับมาที่บ้านของเราฮะ มีเป็นวิกเตอร์ครับ ตัวที่สอง ซึ่งจะไปทำเสริมเวทคู่กับแบรนด์นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ขายตัวไม่ใช้ทิ้งไปฮะ นี่ดัลลี่ ตาหลิวตรงนี้ก็มาคู่กับนั่นไงฮะ ถุงมือ ถุงมือ อยู่ที่ยาสุโอะนะฮะ เพราะงั้นถุงมือก็ไม่ได้ทำเป็น Hand of Justice แล้ว แต่เดี๋ยวทำเป็นผสานเกลียดชังแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะเล่นเป็นเกลียดชังห้าเลย ไหนๆนี่ปรับ balance มาแล้วนะฮะ มาดูครับว่าจะโหดไม่โหดแค่ไหน ซึ่งในตอนนี้ยังขั้นสองนะฮะอีกตัวหนึ่งยังไม่มาฮะสำหรับผสานเกลียดชังรอบนี้เจอกับเจ้านรกกันก่อนลีโอนาสามดาวแต่ยังไม่ได้ใส่ item ให้นะครับคืออยากจะเน้น item ไปที่ผสานเกลียดชังก่อนเพื่อให้ Sion ฮะมี item ครับและในตอนนี้ฮะ Sion ยังไม่มาครับเพราะว่าผสานเกลียดชังตายยังไม่ครบสามตัวซึ่งถ้าเราไปเกลียดชังห้าฮะมันก็จะทำให้ตัวเกลียดชังหรือตัวแบกของเราอย่างคาลิสตาครับไม่จำเป็นต้องตายนะถึงจะ summon Sion ออกมาได้ครับแต่ก็ไม่ต้องออกมาก็ได้ฮะถ้าแบบนี้ครับเรียบร้อยชนะไปฮะลิวน่าดีแข็งปักเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี item ให้ฮะตอนนี้วิกเตอร์ขึ้นเป็นสองดาวทำเป็นผสานเสริมเวทได้ฮะแต่ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บเงินก่อนเสริมเวทยังไม่รีบนะฮะอาจจะทำแค่ขั้นเดียวไปคู่กับบรรเทาโดยใช้เป็นแค่เวลคอต ส่วนที่เหลือฮะอยากจะไปทางกองฐานครับเพราะว่าคาลิสตาของเราใกล้จะสามดาวนะครับและก็เดี๋ยวมีเคลนะฮะวันนี้อาจจะไปทางบรรเทา บี เอ ทอกก็ดองไว้ฮะยังไม่สองดาวสักทีรอบนี้ก็เจอกับกองทหารฮะที่มีเป็นเกลียดชัง Sion ของเขามาเลยครับ Sion ที่มีความสามารถในการตีดูดเลือดได้กับตีและก็กระจาย damage ฮะแต่ฝั่งเราครับ Sion ขั้นสองนะครับมันก็จะถึกกว่าเล็กน้อยครับมีเสื้อให้ด้วยฮะและก็เรียบร้อยชนะไปครับ มาเข้าสู่รอบ creep นะครับตอนนี้เคลียร์ตัวกันก่อนอยากจะเก็บเงินให้ห้าสิบเร็วๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดู item ในรอบนี้ครับอยากจะทำให้แบรนด์ไปเลยครับ <laughs> แล้วออกมาแต่น้ำตาอะไรครับเนี่ยน้ำตาเต็มไปหมดเลยอ่ะเอาไปเลยแล้วกันนะฮะเป็น blue buff นะครับก็ทำให้ Sion ฮะได้ blue buff ไปด้วยแต่ก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับ Sion ที่มี blue buff นะฮะและเดี๋ยวผมทำเป็น Redemption นะครับให้กับลิวาน่าเอามา heal นะครับและลิวาน่านี้ตายยากอยู่แล้วด้วยอาจจะ heal ให้กับ Sion ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเราจะไม่ใส่ให้นูนูนะครับเพราะว่านูนูเนี่ยต้องตายนะฮะ Sion ถึงจะออกมา <laughs> รอบนี้ครับเจอกับเอท็อกสามดาวนะฮะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผสานกับอะไรเลยฮะเพราะว่ามี assassin ถึงสามตัวและดูเหมือนว่าฝั่งเขาครับจะไปทางเกลียดชังเหมือนกันนะฮะแต่คาริสตายังไม่โผล่มาฮะตอนนี้ Sion ของเรามาแล้วนะครับตีเร็วขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็มีเกราะกันเวทกันกายภาพนะครับโอเคถือว่าดีอยู่ ซึ่ง blue buff นี่ก็ไม่ได้ดีมากนักนะสำหรับ Sion เลยครับก็ไม่มีทางเลือกครับตอนนี้ item มาเป็นคาถาก็แล้วกันนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะเคลียร์ตัวกันก่อนตอนนี้ฮะผมว่าถ้าเราจะเล่นกองทหารเนี่ยผมจะไปทางเคลได้ผสานบรรเทาคู่กับลิวาน่าฮะเดี๋ยวหาเวลคอร์ดมาก็ผสานบรรเทาสักขั้นหนึ่งนะครับไม่งั้นก็ไปทางโมดิไคเซอร์หรือไม่ก็ดาเวนนะครับถ้าจะทำกองทหารขั้นสองฮะเดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าจะไปทางไหนดี วางแผนซะดิบดีนะฮะถ้าตัวไม่ออกมามันก็จบเหมือนกันนะฮะก็อาจจะเล่นตามตัวที่มานะฮะไม่ได้ fix มากมายรอบนี้ก็เจอกับรัติการฮะวลาดสามดาวมีเป็นฟื้นฟูด้วยนะครับแล้วก็วลาดที่ item จัดเต็มมากฮะเป็นสายเร่ง mana ฮะตีแล้วก็ดูดเลือดได้แต่ไม่ถึงครับยาโสไปตีแล้วฮะตอนนี้ Sion ก็มาแล้วฮะไปตีสุลกาด้านหลังครับและก็มาแทงฮะผมยังมีคาลิสต้าอีกตัวหนึ่งที่ตีฟรีฮะซึ่งไม่มี item ให้ฮะทำให้ในรอบนี้ครับชนะไป อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงแต่เวลนะฮะคือไม่รู้จะสุ่มหาอะไรซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปใน patch นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสองบาทครับถ้าจะสุ่มเนี่ยไปสุ่มในช่วงเวลหกนะฮะซึ่งก็คือเลเวลนี้แหละครับจะเห็นได้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและถ้าเราขึ้นเป็นเวลเจ็ดฮะเดี๋ยวมาดูครับว่าจะตกเหลือเท่าไหร่ ตัวสองบาทของผมก็คือแบรนด์นะฮะแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีแววสามดาวก็เลยไม่สุ่มมันก็แล้วกันครับรอบนี้ครับก็เจอกับสายรุ่งอรุณครับมีเป็นดราเวนฮะเป็นกองทหารคู่กับไรเวนนะฮะไรเวนสองดาวครับนิดาลี่มาล้วงคาลิสตาของเราแตกไปหนึ่งฮะและ Sion ออกมาแล้วครับฝั่งเราก็ยังมีนูนูอยู่นะฮะดราเวนฝั่งเขาก็แตกไปฮะเรียบร้อยรอบนี้ชนะไป โอเคครับเข้าสู่รอบเลือกไอเทมฮะมีเป็นเคลนะครับมีเป็นทีโมเหลืออะไรให้เราฮะตอนนี้คือได้เลือกเป็นคู่ที่สามเลย โชคโคตรดีไม่มีใครหยิบเคลเรียบร้อยครับได้เคลมาเป็นกองทหารแล้วนะฮะเอาไปแทนยาสุโอะได้เลย กลับมาที่บ้านของเราฮะไรซ์ก็มาเลยครับตอนนี้เกลียดชังไปห้าได้แล้วนะฮะเฮ้ยเอาว่ะมาอย่างรวดเร็วฮะเพิ่งเวลหกครับโอกาสเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนไอเทมให้กับเคลเนี่ยยังคิดอยู่ว่าจะทำเป็น Archangel ดีไหมแต่มันเป็นโบนัสพลังเวทนะฮะเคลนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีแบบ pure damage นะฮะทำให้ไปอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเจ็ดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เอาเคลลงไปอ่ะ ซึ่งน้ำตาที่ได้จากเคลนะครับอาจจะทำเป็น Hand of Justice ก็ได้ฮะเดี๋ยวหาถุงมือมาอีกสักอันหนึ่งครับรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับเดี๋ยวมาดูฮะ Sion สามดาวเอ้ยไม่ใช่ Sion ขั้นสุดนี้จะเป็นยังไงและตอนนี้ก็มาเลยครับเลือดอย่างเยอะกรอบเป็นสีเขียวและตีไม่กี่ทีก็ตายเลยครับอ้าวเป็นแมวซะงั้นหยุดค้างไปได้สักพักหนึ่งฮะแล้วมาใหม่ครับมาตบต่อครับ ลีโอน่าเรายังไม่ตาย Sion ก็กลายเป็นแมวอีกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะสู้ได้ฮะ Sion ของเรามีเป็นลีโอน่าคอยฮิวให้ด้วยครับรอบนี้ชนะไป อ่ะมากันที่รอบ สี่ขีดหก ครับตอนนี้มีเป็นเร็วมานะฮะเร็วนี่ผมเอาลงมาเป็นผสานบรรเทาสักขั้นหนึ่งนะครับส่วนไอเทมผู้เกียรติชังตรงนี้ให้ใครดีอะให้ลีโอน่าก็ได้มั้งยืนด้านหน้า late game อาจจะแตกง่ายนะฮะก็ตายคู่กับนูนู Sion อาจจะออกมาเร็วขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลงเวลกันต่อ ไอเทมของ Sion ฮะที่จะได้ไปก็จะเป็นตัวที่อยู่ใกล้หลุมศพที่สุดฮะทำให้ Redemption ที่เลโอน่าใส่อยู่ฮะอาจจะไม่ได้ส่งผลให้กับ Sion นะครับและในรอบนี้ครับเจอกับรัตติกาซึ่งจริงๆ Redemption นี่ก็น่าให้ Sion เหมือนกันนะฮะน่าจะดีกว่าบูบัฟเนี่ยน่าจะต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ฮะแต่บอกเลยว่าลืมไปทำให้ Sion ที่จะออกมาครับอาจจะไม่ได้มี Redemption นะครับและก็มาแล้วฮะได้มาเป็นบูบัฟนะฮะอย่างที่เห็น ซึ่งวิธีการเปลี่ยนไอเทม Sion ก็ง่ายๆฮะลากแบนไปไกลๆหลุมศพ <laughs> อ่ะมาเข้าสู่รอบ creep ครับมีเป็นทาริกมานะฮะทาริกนี่มาทำอัศวินก็ได้ทำเป็นอุดมสมบูรณ์ก็ได้ฮะคู่กับเคลน่าสนใจเลยทีเดียวเชียว แต่ก็ไม่ได้ดึงนะฮะ <laughs> มารู้สึกตัวตอนท้ายๆเกมและทาริกก็มาอีกรอบดึงนะฮะบอกว่าดึงฉันสิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราทำไอเทมให้กับไลซ์กันก่อนนะฮะซึ่งก็ลงตัวพอดีครับหนังสือกับคาถาเป็นโมเรโรโนมิคอนให้กับไลซ์ซึ่ง skill หมู่ทำให้โดน burn ไปหลายตัวนะครับและถุงมือนี้ก็ให้กับเคลทำเป็น Hand of Justice ได้นะฮะและสำหรับสองตัวที่เหลืออยู่ฮะมันยังลังเลอยู่ว่าจะไปทางกองฐานขั้นสองจะคุ้มไหมเพราะว่าคาลิสตาไม่สามแต่เคลก็มาแล้วหรือจะไปทางเสริมเวทดีหรือจะไปทางอัศวินดีดึงเป็นทาริกครับก็ ลำบากใจรอบนี้ครับเจอกับเกลียดชังฮะสามดาวสองตัวเป็นทันเดอร์กับเซตนะครับตอนนี้ฮะแนวหน้าเราแตกพ่ายไปด้านหลังก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มโดนเจาะแล้วนะฮะฝั่งเขาก็มาแล้วฮะ Sion แต่ Sion ฝั่งเราครับโคตรแรงฮะออกมาปุ๊บเก็บไปได้ สองสาม ตัวแล้วก็ชนะไปครับ เอาจริงก็น่าไปทางเสริมเวทฮะดู damage ของแบรนด์นี้ก็แรงๆนะครับแต่เราก็มีเลโอน่าสามดาวทำเป็นอัศวินกับอุดมสมบูรณ์คู่กับเคลก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะนึกออกแล้วฮะว่าควรจะไปทางทาริก <laughs> อ่ะตอนนี้เวลคอร์ดมาแล้วฮะเร็วขายทิ้งไปแล้วก็ทำเป็นเสริมเวทขั้นหนึ่งนะครับส่วนตัวที่แปดนะเอาเป็นทาริกไปก็ได้นะครับทำเป็นผสานอุดมสมบูรณ์กับอัศวินและตัวสุดท้ายฮะทำเป็นอุดมสมบูรณ์ขั้นสามไม่ก็อัศวินไม่ได้อัศวินได้แค่ขั้นเดียวซึ่งขั้นเดียวมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับอาจจะทำมาไว้ก่อนนะฮะอุดมสมบูรณ์นี่ก็ทำให้ไม่โดน ซี ซี นะครับไม่โดน Crowd Control เป็นระยะเวลาห้าวินาทีถึงแปดวินาทีนะครับถ้าขั้นสามก็คือแปดวิก็ถือว่านานอยู่และในรอบนี้ครับจัดตัวยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ <laughs> อุดมสมบูรณ์ก็ไปกันแค่เวลคอตนะฮะและก็เคลกับทาริกซึ่งในรอบนี้ครับเจอกับแอสซินฮะด้านหน้ามีเป็นเอทรอกครับสามดาวเวลคอตเรายิงแสงไปแล้วครับไม่ได้รุนแรงมากมายฮะยังไม่ได้ใส่เทมให้และในตอนนี้ Sion มาเลยฮะ Sion มาตีแป๊บๆแตกไปชนะไปในรอบนี้ครับ ขนาดไม่ใส่เทมนะครับเวลคอตก็คือ damage โคตรแรงเลยเออทำเป็นเสริมเวทขั้นสองดีไหมเนี่ยซึ่งถ้าทำเป็นขั้นสองครับมันก็ลงตัวพอดีฮะเอาอัศวินออกแล้วก็ตัวสุดท้ายกลายเป็นเสริมเวทนะครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อๆใจไว้ก่อนว่าจะไปทางกองทหารหรือว่าจะไปทางเสริมเวทดีอัศวินกับอุดมสมบูรณ์ฮะตรงนี้อาจจะใช้แก้ขัดนะฮะเพราะว่า damage หลักตอนนี้ไม่ Sion ก็จะอยู่ที่ damage เวทซึ่งก็ตามแผนที่คิดไว้ตั้งแต่แรกครับคือเวลคอตงั้นเดี๋ยวเราทำเป็นโมเรโลโนมิคอนเลยแล้วกันครับตอนแรกก็กะกะไว้ให้เวลคอตนั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าไอเทมชิ้นเล็กๆจะไม่มาแล้วนะฮะเวลคอตที่ตอนแรกคิดว่าจะเป็น damage หลักเลยแต่มันไม่มีไอเทมครับต้องรอลุ้นไอเทมชิ้นใหญ่ๆว่าจะมีอะไรเข้ากับเวลคอตไหมนะฮะรอบนี้ครับเจอกับผสานรุ่งอรุณนะครับมีเป็นกองทหารดราเวนกับด้านหน้าก็ไรเวนฮะสามดาบและในรอบนี้ครับผมจัดตัวยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ฮะคือไม่กล้าเอามาวางติดๆกันมากนะเพราะว่าเดี๋ยวตัว damage ด้านหลังนี่จะโดนยิงนะครับโดนตีก็เลยพยายามวางกระจายฮะตัวที่ได้ buff ซี ซี เนี่ยเลยได้ไม่ได้ครบทุกตัวนะครับแต่ก็ชนะไป มาเข้าสู่รอบเลือกตัวนะครับไม่ได้เลือกแน่นอนฮะคืออันดับหนึ่งเลย Sion โหดจริงๆนะครับอ่ะไอเทมครับมีเป็นกันเบดก็แล้วกันครับให้กับเวลคอต เวลคอตตอนนี้ skill แล้วก็ดูดเลือดได้แล้วฮะเหลือแต่ mana mana มันจะช้ามากก็ต้องเอาที่แบรนด์แต่แบรนด์ damage ก็ดีอยู่ผมว่าผมอาจจะปล่อยๆไปก่อนนะฮะ มากันต่อครับรอบนี้ครับเจอกับรัตติการเลเวลหกครับฝั่งเราเลเวลแปดฮะตัวห่างกันถึงสองตัวแล้วก็ Sion นี่คือตัวสี่ดาวอะมั้ง <laughs> น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรครับตอนนี้ครับไลท์ stun ไปเวลคอตยิง ยิงแบบนิ่งๆเลยนะฮะชนะไปครับ Sion ไม่ต้องออกมาก็ชนะได้ฮะ นี่ฮะ damage แบรนด์คือที่หนึ่งเลยนะครับน่าทำเสริมเวทไปขั้นสองเหมือนกันนะฮะสี่ตัว อ่ะตอนนี้ครับผมว่าผมโละกองฐานทิ้งดีกว่านะครับไปเอาดีทางเวทแล้วกันนะฮะคาริสตาน่าจะไม่ช่วยอะไรฮะไอเทมที่ให้คาริสตาไปอาจจะไปช่วยให้ Sion เนี่ยตีเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลงเลเวลไปเวลเก้าทำเป็นเสริมเวทขั้นสองเอาดีทางเวทนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับรัตติการฮะสามดาวมีเป็นมอร์กาน่าหรือเปล่าแล้วเขาวางตัวกันเป็นกลุ่มแบบนี้ฮะไม่ได้ฉีดสักที <laughs> รอรอเวลคอตฉีดอีกนานเลยนะฮะไม่มีไอเทม mana นี่คือ mana ขึ้นช้ามากครับแล้วก็มาจนได้ฮะได้ฉีดแล้วครับละลายหายไปนิดหน่อย Sion ตอนนี้มาช่วยเสริม damage ฮะหลังจากที่ตัวแนวหน้าตายไปและก็ชนะไปในรอบนี้ครับ โอเคผมได้ไลฟ์มาเป็นสองดาวนะครับไอเทมที่ออกมาก็เป็น Last Whisper มาเจาะเกราะก็ไปเน้นให้กับตัวตีใช่ไหมถ้าตี crit ก็จะได้เจาะเกราะนะครับก็อาจจะให้คาริสตา หรือว่าให้เคลดีวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเคลนี่จะดีกว่าคาริสตาหรือเปล่าเคลตอนนี้ก็ยังไม่สองดาวแต่คาริสตาก็มีแววจะสามเหมือนกันแต่อีกนานเลยไม่รู้จะเจอไม่เจอซึ่งถ้าเราให้คาริสตาไปมันก็อาจจะเด้งไปให้ Sion หรือเปล่าซึ่งก็น่าจะดีเหมือนกันนะฮะถ้าทำ critical แล้วก็ลดเกราะศัตรูได้ Sion ก็ยืนได้นานอาจจะเสียในเรื่องของความเร็วในการโจมตีไปนะครับอ่ะตอนนี้ฮะผมไปเวลสิบนะครับตัวเสริมเวทของผมมันฟูแล้วมันไปได้แล้วแต่ไม่ทันแล้วนะครับ เหมือนว่ามันจะสุ่มไอเทมหรือเปล่าแต่ในรอบนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ได้สุ่มนะครับรอบนี้ก็เจอกับเจ้านรกฮะเคนเดนมานะครับก็ stun ไปสงสัยซีซีหมดพอดีครับกันได้แค่ห้าวิแรกเท่านั้นเองทางซ้ายดูเหมือนว่าจะโดน stun กับระเบิดของทีโม่ไปฮะคือหายไปกันหมดเลยตอนนี้ Sion มาแล้วฮะแต่ฝั่งเขาคือเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ Sion จะเก็บหมดหรือเปล่าฮะตอนนี้ครับเริ่มต่อยยับแล้วนะฮะโอ้โหต่อยแรงมากเหมือนกันนะฮะอาจเป็นเพราะว่าตัวเขาบางด้วยฮะตายแล้วเกิดใหม่ได้ครับแล้วฝั่งเขาฮะก็มีเป็นไอเวิร์นฮะ summon มาได้อีกครับแต่ Sion ของเราคือสี่ดาวครับมันถึกมากๆครับนี่ฮะตีไม่กี่ทีก็แตกครับคือเลือดดีแบบเยอะมากแล้วก็มีทั้งเกาะกันเวทกันกายภาพและก็ได้ตีเร็วด้วยฮะชนะไปในรอบนี้ มีคนขอมาให้เล่นเกียรติชังห้านะครับแล้วก็นี่เลยฮะวอลลีแบร์เฮอร์บิดินเจอร์กับไอเวนเป็นสายโคตร summon เลย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ฮะเล่นเป็นเสริมเวทสี่ดีกว่าไหนๆเสริมเวทมันมาขนาดนี้แล้วนะฮะไปให้ full ไปให้เต็มแล้วก็เอาทาริกออกไปแล้วครับอัศวินตอนนี้ก็ไม่มีแล้วด้วยเหมือนกัน ก็ต้องขออภัยฮะที่ไม่ได้ตามคำขอฮะคือใจไม่แข็งพอ <laughs> ตอนนี้ฮะอยากไปทางเวทให้มัน full มากกว่าไหนๆ damage มันมาทางเวทฮะรอบนี้เจอกับลูกอรุณนะครับตอนนี้ Sion มาแล้วนะฮะเวลคอตของเรายังไม่ได้ยิงสักทีแตกไปซะก่อนเอาแล้วไงไลเว่นสามดาวทำพิษครับมีทั้งไอเทมแบบตีก็แรงถึกก็ถึกรอบนี้ก็แพ้ไปครับโอ้โห ยังไงดีครับเนี่ย หรือว่าเราวางเป็นบอยแบนด์กันมากไปหน่อยผมว่าน่าจะต้องเว้นระยะห่างนะฮะมันเข้ามาถึงแนวหลังเร็วเกินไปนิดนึงเวลคอตยังไม่ได้ยิงเลยนะครับแล้วเมื่อกี้แบรนด์ก็ damage ดีดีเวลคอตตอนนี้ก็ยังไม่สองดาวครับแต่เคลครับขึ้นมาเป็นสองดาวซะก่อนฮะอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมเคลที่โดน nerf ในเรื่องของ เอช พี ฮะก็ตายง่ายด้วยเหมือนกัน รอบนี้ครับเจอกับรัตติการนะฮะด้านหลังยังเป็นบอยแบนด์กันอยู่นะฮะตัวตีไกลเราเยอะมากๆจนไม่รู้จะจัดตัวยังไงครับตอนนี้ฮะมีเป็นไดอาน่ามาหน้าบ้านนะฮะหน้าบ้านของแนวหลังแต่ไม่ได้ stun ไปเขาตายไปซะก่อนและแนวหน้าตอนนี้เริ่มจะแตกพ่ายแล้วครับขาดอีกแค่ตัวเดียวฮะก็จะ summon Sion ออกมาฮะแต่ไม่ต้อง summon ออกมาแล้วฮะชนะไปในรอบนี้ครับแบรนด์ก็ยังแบกได้เหมือนเดิม อ่ะมาเข้าสู่รอบเลือกไอเทมนะครับอยากจะหาไอเทมให้กับเวลคอตแต่มันไม่มีมีแต่น้ำตาจากไดอาน่าแต่น้ำตาไปผสมกับอะไรไม่ได้ฮะคือมันต้องเอาไอเทมใหญ่ๆงั้นเดี๋ยวผมหยิบเป็น Statikk Shiv นะฮะทำให้ทุกการโจมตีสามครั้งเนี่ยจะทำ damage เป็นเวทนะครับแล้วก็ลดต้านทานเวทด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นระยะเวลาห้าวินาทีซึ่งวันนี้เราเล่นเสริมเวทฮะเล่นเวทก็คุ้มอยู่เหมือนกันในการเลือกไอเทมชิ้นนี้ซึ่งเดี๋ยวเราให้ตัวกองทหารครับเป็นตัวทำ debuff นะฮะเพราะว่าตีเร็วอยู่แล้วแต่จะให้ใครดีฮะระหว่างคาริซ่ากับเคลไหนๆสองดาวก็เอาให้เคลไปก็แล้วกันนะครับและก็เพิ่งคิดได้ฮะว่าเอาไลซ์มาใกล้ๆหลุมศพน่าจะดีกว่านะครับ blue buff ให้กับ Sion น่าจะไม่ใช้แต่โมเรียโรโนมิคอนนะฮะให้ Sion ไปพอ Sion ออกมาเนี่ยก็ทำ skill แบบโดนหลายตัวฮะก็โดน debuff ไปหลายตัวซึ่งก็ลืมไปนะมีเป็น Redemption อยู่น่าจะให้ Sion นะครับ คือลืมไปเลยลืมไปเลยจริงๆนะครับตอนนี้ฮะได้มาเป็นกาเลนครับทำเป็นภาษาอัศวินแต่ไม่รู้จะแทนใครรอบนี้ก็เจอกับ assassin ฮะดูเหมือนว่าจะไม่ใช้ Sion แล้วฮะ Sion เรามาแล้วเหมือนกันนะครับและเหมือนว่า skill ของโมเรโลโนมิคอนจะไม่มีผลนี่นาซึ่งตอนแรกคิดว่ามีนะฮะแต่ดูไม่ทันจริงๆไม่ทันได้สังเกตต้องมาดูตอนตัดต่อคลิปเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่าโมเรโลโนมิคอนไม่มีผลกับ Sion นี่หว่าซึ่งก็ไม่เห็นยาวไปยันจบเกมนะครับยันจบคลิปเลย <laughs> เข้าใจผิดมาตลอดนะตอนเล่นคือมันเร็วมากนะมองไม่เห็นตอนนี้ก็เหลือแค่สามทีมสุดท้ายฮะ สุ่มเล่นๆมาได้มาเป็นคาริสตาอีกตัวกาเลนผมว่าผมไม่เล่นกันแล้วกันฮะไม่รู้จะแทนใครจริงๆรอบนี้ก็เจอกับ assassin อีกครั้งหนึ่งฮะทีมเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูฮะ Sion ออกมาจะโดน debuff ไหมเนี่ยฮะเนี่ยครับตัวสุดท้ายยังไม่โดนเลยนะฮะผมเข้าใจผิดนึกว่าโดนแต่มันเป็น debuff ของไลฟ์มั้งดูผิดไปและในรอบนี้ครับฝั่งเขาได้ตัวลิวาน่าสามดาวเราไปฮะสู้กับ Sion เราไม่ได้ครับชนะไป อ่ะตอนนี้ครับมีเป็นเวลคอร์ดครับขึ้นมาเป็นสองดาวนะครับและ item อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นโมเดลโลโนมิคอนนะฮะ ผมเอาให้ไลท์ใส่ไปสองเล่มได้ไหมแบบฉลาดฉลาดเลยอะ burn แบบหนักๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งในตอนนี้ก็ burn ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าใส่สองเล่มจะ burn ห้าสิบป่ะหรือว่าให้เวลคอร์ดดีฮะเวลคอร์ดนี่ก็ยิงโดนหลายตัวนะครับแต่ สองเล่มไปฉลาดฉลาด นั่นไงฉลาดไหมล่ะคนเล่นเนี่ยแหละฉลาดไหม <laughs> มันใส่สองเล่มไม่ได้ครับเพิ่งรู้อ่ะมาสุ่มหาตัวกันหน่อยครับอย่างที่บอกฮะคือผมยังเล่นไม่คล่องเลยนะฮะนี่ขนาดเล่นมาเดือนสองเดือนแล้วนะมันยังมีอีกหลายอย่างนะที่ผมยังไม่รู้เลยยิ่งไม่ได้เล่น แอล แอล อยู่แล้วด้วย <laughs> อ่ะรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับสาย summon สาย summon แต่เป็น summon ที่เป็นเจ้านรกนะฮะมีเป็นเฮอร์มิเนเจอร์ด้วยครับสองดาวแล้วด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูฮะเจอกับ Sion ตัวเดียวได้หรือไม่ครับฝั่งเขามีเป็นคินเดตฮะกันตายได้นิดหน่อยและ Sion เรามาแล้วฮะจะเห็นได้ว่าไม่มีผลอะไรเลยนะครับสำหรับ skill ของ Sion นะฮะ burn ไม่ได้และในรอบนี้ครับเหมือนว่าจะเริ่มไม่ไหวฮะเวลคอร์ดของเราใกล้จะตายตอนนี้ skill ดูดเลือดกลับขึ้นมานิดหนึ่ง Sion ของเรายังไม่ตายครับ <laughs> ชนะไปครับและก็เรียบร้อยไปเลยนะฮะคือว่าถ้ารอบนี้แพ้เนี่ยผมว่าผมจะขายแบรนด์แล้วก็เอา blue buff ให้กับเวลคอร์ดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ skill ออกช้ามากเลยซึ่งก็อย่างที่เห็นฮะเวลคอร์ดของเราเพิ่งจะสองดาวเมื่อกี้เอง <laughs> ก่อนที่จะสู้กับทีมนี้นะฮะวันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะอยู่เหมือนกันฮะอย่างโมเรโลโนมิคอนใส่สองเล่มไม่ได้ฮะโมเรโลโนมิคอนไม่มีผลกับ Sion นะฮะเพิ่งรู้เลยนึกว่า stun ออกมาแล้วจะโดนหลายตัวนะครับตอนเล่นนี่คือเห็นมันมี รูป debuff อยู่ แต่ก็ลืมไปว่ามันอาจจะเป็นของไลฟ์ก็ได้ ซึ่งก็น่าเสียดายฮะที่ไอเทมชิ้นสุดท้ายของ Sion นี่น่าจะเป็น Redemption นะ เพราะงั้นผมคิดไม่ถึงจริงๆ ลืมไปเลยนะฮะว่าเลีโอน่านี่กลายเป็นเกลียดชังแล้วนะครับ เท่ากับว่าไอเทมที่มีผลกับ Sion หลักๆในเกมนี้ฮะก็จะมีแค่สองชิ้นนะฮะคือเสื้อเกราะกับไอเทมที่แบบเน้นตีเร็วนะครับ แต่แค่นี้ก็โหดแล้วนะฮะทำเป็นแบบขั้นสุดนะฮะห้าตัวสำหรับผสานเกลียดชังก็ถือว่าโหดจริงนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับขั้นแรกขั้นสองเนี่ยคือแบบคนละโลกกันเลย คล้ายๆกับกาลิโอเลยใน patch ที่แล้วนะฮะ คือไปสุดนี่แม่งโคตรโหดนะฮะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ